กล้าครับอาจารย์
วันนี้มาทำอะไรครับ
เอ่อ
ฮะ
เอาอะไรดีหัวหน้าบอย
วันนี้มาทำอะไร
กระจกขวามีปัญหานิดนึง
อ่า มีปัญหา
มีปัญหาดิ
เอาเอาเราจะเอาสีหนีไปเหรอ
นี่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 รถตำรวจ
อ๋อ นึกว่าเอาคันนี้ไป
บอรถตำรวจจะไปยุ่งรถตำรวจได้เหรอ
รถ ตำรวจ ตำรวจมาซื้อรถตำรวจนะครับอ่าตำรวจมาซื้อรถตำรวจ
รถใช้ดีครับ
ใช้ดีไหม
พี่พี่เสม
อ่า อ่า
ปายะจัดให้
อ่า
แจ๋ว
ตัวตัวหล่อพี่น้องอีกแล้ว อันนี้เป็นพี่น้องกัน
บาป
อันนี้ก็เป็นพี่น้องกัน
สิบบาป
ตัวรถขายให้พี่น้องเจ้าของบ่มีบ่มีแนวผู้ใดสิขายให้แล้ว เออแล้วไปใส่ดีนะ
ดีด้วย
อ่า
กระจกเป็นมีปัญหานิดหน่อยให้ช่างหัวหน้าช่างเขามาจัดการให้
ให้มาแก้ให้ครับ
แก้ไข
เอาเสี่ยบอย หาน้ำหาท่าให้แกกินก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเมากาแฟแล้วเมาเดียวเมากาแฟ
กินเมากาแฟอย่างเดียวเลย
เมากาแฟแล้ว
แล้วหนีราชการมาเปล่าวันนี้
นี่ผู้หลักผู้ใหญ่
เออ ผู้หลักผู้ใหญ่
เวรเวรผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นี่
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวให้เสี่ยบอยดูแลเลยเดี๋ยวหนูไปอัดคลิปก่อนขอบคุณครับเสี่ยบอยอย่าลืมหาข้าวหาปลากินนะ
ครับผม
<laughs> ตัวหลอกผู้ใดบ่ตัวตัวพี่น้องเจ้าของมาซื้อรถพี่น้องนะครับ เป็นอ่าพี่ตำรวจอยู่นี่สภ.เมืองสระแก้วบ้านเฮาครับอ่ะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงเสี่ยยะบ้านท่าเสี่ยเกษมรถซิ่งเสี่ยบิ๊กสระแก้ว กับโชว์รูมรถมือสองดีที่สุดสระแก้วอยู่อำเภอเมืองตรงข้ามกับบิ๊กซีสระแก้วนะครับมื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี จ๋า